สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องด้วยครับผม
จ้า
เดี๋ยวมื้อนี้เรามาหัก ไอ้เกิดหยังลูกข้าวโพดแอข้าวโพดเนาะ
ลูกข้าวโพด
ลูกข้าวโพด
จ้ะ ต้นหนึ่งเพิ่นสิมีสองฝักเนาะค่ะเฮาก็สิหักออกฝักหนึ่งค่ะพี่น้อง
ครับผม
ให้มันเหลือฝักหนึ่ง
ให้เพิ่นเหลือฝักเดียว
จ้ะให้เพิ่นไปเลี้ยงฝักเดียวเลยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
นี่ข้าวโพด
สิได้ฝักใหญ่ๆ
ข้าวโพดเป็นพันธุ์ หยังก็
มณีแดง
ข้าวเหนียวพันธุ์มะลิแดงเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องลำต้นมันก็สีแดง ฝักก็สีแดงดอกเพิ่นก็ออกสีแดงๆกันกับเพิ่นแดงนะพี่น้องออกสีขึ้นหยังก็ นี่ไหม
สีแดงแหละสีแหล่ๆ
เออสีแดงได้เลย สีออกม่วงๆนะพี่น้อง
แล้วก็ออกฝักแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นครับออกฝักแล้วพี่น้องก็สิถามเนาะเป็นหยังต้องหักออกเป็นหยังคือบ่ไว้สองฝัก
จ้ะ
กะเพราะว่าผมสิหักออกของผมตลอดเนาะเพราะว่าสาเหตุที่เฮาหักออกนี้ สองฝักนี่เพิ่นสิบ่ใหญ่พี่น้องก็เลยเหลือไว้ฝักเดียว พี่น้องว่าสองฝักสิบ่ดีกว่าฝักเดียวบ่ มันก็ดีกว่าอยู่พี่น้องมันได้สองฝักแต่ว่า บางครั้งเนาะฝักสองฝักนี่ผมเคยเอาไว้เบิ่งแล้ว
จ้ะ
จังใดก็บ่สู้เอาไว้ฝักเดียวกับผมเพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะทดลองมาแล้ว
เพราะว่าอีกฝักหนึ่งเพิ่นสิบ่สมบูรณ์ค่ะพี่น้อง
ครับบ่สมบูรณ์เราก็เลยหักทิ้งไปเลย
คือ แขวเพิ่นวองเนาะไอ้เมล็ดเพิ่นน่ะค่ะเขาจะ
แม่น
บ่เต็มเนาะบ่เต็มเม็ดค่ะพี่น้องบ่เต็มฝักก็เลย
บ่เต็ม
หักออกให้เขาเลี้ยง
แม่นให้เขาเลี้ยงแค่ฝักเดียวพอ
ฝักเดียวค่ะให้
นี่ ที่หักไปแล้วก็มีเนาะ
ฝักเขาสิได้ใหญ่เนาะ
แม่นเฮาสิหักฝักล่างออกเด้อครับหักฝักล่างเอาฝักบนไว้
แต่หักออกนี่มื้อสองมื้อนี่เขาสิใหญ่ไวแรงพี่น้อง
แม่นเห็นความแตกต่างเลยช่วงนี้ข้าวโพดนี่อย่าให้ขาดน้ำเด้อครับผมจะให้น้ำตลอดเลย ดินบ่ให้แห้งเลยต้องให้น้ำตลอด นี่ครับกำลังงามๆเด้อครับผม ก็น่าสิได้เก็บผลผลิตก็ บางทีอาจจะเป็นต้นเมษายนเนี่ยพี่น้องประมาณนั้นแหละ ถ้ามีหัวไปนี่ฝักใหญ่เด้อครับนี่
คันน้ำบ่พอนี่เม็ดเขา
แม่นธนาพ่อเม็ดสิบ่เต็มที่รีบเฉียววองเนาะง่ายๆข้าวโพดเฉียววอง
สิบ่เต็มฝักค่ะ
ตัวนี้เขาผสมเกสรเลยเด้อครับนี่ ลมพัดมานี่เกสรจากดอกก็สิปลิวลงมาเนาะนี่ครับผมเกสรจากดอกปลิวลงมา ก็สิมาติดตัวนี้ครับนี่เคิ่นนี่ยัง เคิ่นหยังหนวดข้าวโพดหรือ ภาษาบ้านเอิ้นหมอยข้าวโพดเนาะ นี่ <laughs> บ้านเอิ้นหมอยข้าวโพดเนาะ ถ้าฝักใดที่บ่มีตัวนี้เด้อครับนี่ถ้าบ่มีตัวนี้ บ่มีเม็ดแน่นอนครับผม
พี่น้องให้บ่เชิดเพิ่นเป็นคนหักเด้อค่ะ
ครับฝักลากออก ฝักบนไว้
สิเอาฝักข้างบนไว้แบบนี้ค่ะพี่น้อง
บางอันเพิ่นก็บ่ทันออก นี่เนาะ ต้นนี้ไปหักที่หลังก็ได้รอเบิ่งก่อน หักที่เพิ่นนี่ก่อน
แหล่ฮอดต้นเนาะ
นี่ฮอดต้น ผมจะไปให้งัวด้วยครับผมให้งัว ให้งัวพี่งัวน้องมันงัวตะคองดอก
แต่ฟักอ่อนเพิ่นก็กินได้เด้อค่ะ
กินได้ครับเป็นต้มแจ่ว
เอาไปผัดเอาไปต้มแจ่วได้ค่ะเพิ่นก็หวานคือกันพี่น้อง แต่เซาจิ้มแกะเบิ่งข้างในเพิ่นก็ยังเป็นสีขาวอยู่เพิ่นบ่ทันแหล่
ปูนเขาแก่ครับผม
สงสัยเพิ่นสิแหล่ตอนเพิ่นออกเม็ดมันแก่พู้นแหละค่ะ
เป็นเรื่อยๆ
เม็ดเพิ่นก็สิสีคือลำต้นนี่แหละเนาะ
เป็นยังหั
สีคือกัน
กมือเดียวบ่แล้วดอกพี่น้องต้องหักไปเรื่อยๆ ก็ต้องระวังเด้อพี่น้องอย่าให้ต้นเพิ่นหัก แต่ส่วนมากเขา ปลูกแค่นี้เพิ่นก็บ่ได้หักกันนะครับมีแต่ผมนี่แหละหัก มีแต่ส่วนผมแหละที่ผมหักอยู่ทุกปีทุกปี
เพิ่นก็สิคร้านหักเนาะ
เนี่ยเพิ่นสิคร้านหักบางคนเพิ่นก็คิดว่า
ปล่อยไปสอง ฝักเลย
เอาไว้หลายๆฝักสินะ คนเฮามันก็คิดบ่คือกันเนาะ พอเฮาเฮ็ดมาแล้วมัน
มันบ่สมบูรณ์ดอกค่ะกับเพิ่นสองฝักนี่อีกฝักหนึ่งบ่สมบูรณ์เนาะ
บ่สมบูรณ์แน่นอน
แล้วก็เพิ่นก็สิแย่งอาหารกันค่ะเฮ็ดให้ฝักมันบ่ใหญ่
เฮ็ดเอาไว้ก่อนมาหักทีหลัง
สีเหล
มณีแดง งัวอย่างมากแล้วงัว ของแซ่บ ช่วงนี้หน้าแล้งงัวหาหญ้ากินยาก ไปกินนี่ยิ้มบ่หุบปากได้เลยงัวนี่
<laughs> ของแซ่บเนาะ ของมักเขา
ย่างสิเขาก็สั่นเกสรก็สิปลิวลงมาผสม
ข้าวโพดนี่เราปลูกประมาณจักร่องเถาะ
15ร่อง
15ร่องเนาะค่ะพี่น้อง
15ร่องก็เป็น30แถว ร่องหนึ่งมี2แถว
วันนี้เขาออกฝักแล้วบ่พอคาวแล้วไปเก็บขาย
อีกบ่โดนครับอีกบ่โดน
ใหญ่ไว เร็วแรงจักหน่อยเขาก็ติดเม็ด
ช่วงนี้ช่วงการดูแลเป็นพิเศษช่วง
น้ำอย่าขาดเนาะ
น้ำห้ามขาด
ช่วงเขากำลังสิเข้าเม็ดค่ะพี่น้อง น้ำต้องถึงค่ะคันซั้น
น้ำถึง
เม็ดเพิ่นบ่สมบูรณ์ เม็ดสิบ่เต็มฝักค่ะ สิบ่งามเนาะค่ะ ไปต้มแจ่วไปผัดก็ได้
เที่ยว
แอ่อ่อนเขา
ที่จริงหักขีบลงน้ำหล่องก็ได้พี่น้องก็จะง่ายกว่า แต่ว่าก็อย่าให้ได้งัวได้กินนะ
จ้ะเอาไปให้งัวเนาะงัวพี่สาว
ไปให้งัว ขี้งัวน้องตะของนี่ละ
เพราะว่าไปแลกปุ๋ยขี้งัวนำเพิ่น
เรียกขี้งัวนำเขา
ยามสิเอาขี้งัวก็ไปตักเอาเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องได้ซื้อเนาะ
เลย บ่ต้องเสียดายนะครับผม เห็นบ่นี่ฝักบนเขาสิใหญ่กว่าฝักล่าง
หักออกนี่ใหญ่เร็วแฮงเด้อจ้ะ หักออกนี่ฝักที่เหลือนี่ใหญ่เร็วอีหลี เดี๋ยวนี้แดดก็ร้อนนำเนาะ
แดดร้อน
ข้าวโพดเพิ่นก็เลยดูดน้ำหลายค่ะพี่น้อง เราก็ต้องมาให้น้ำเพิ่นตลอด
เทไว้นี่ละ จะได้ให้เขามาเอา เทไว้ในห่ม
เดี๋ยวให้เพิ่นมาเอาเนาะ เพิ่นก็มีแทบทุกต้นเนาะ
มีทุกต้น
แทบทุกต้นเลยค่ะ
บางต้นสาม บางต้นมีฮอดสามฝัก ฝักครึ่ง ฝักล่างเลย สองฝักบ่พี่น้อง หักออกเลยครับ บ่ต้องเสียดาย ความถี่ความห่างของร่องข้าวโพดก็มีผลคือกันเด้อพี่น้อง
แม่น
ถ้าเพิ่นถี่จัดเนี่ย
ข้าวโพดก็ต้นน้อย
ต้นก็น้อย ถ้าต้นน้อยแน่นอนล่ะ ฝักเพิ่นต้องน้อยตาม
ต้นบ่อวบบ่อวบเนาะ
ต้นบ่อวบ ของผมนี่ก็ยังถือว่าบ่คันห่างเพราะปานใด
พอดีแหละค่ะ
แต่ก็พอดีแหละ
มาตรฐานนั่นแหละ ร่อง
เมตร 120 เมตร 20 เซน เดี๋ยวเราหักกระจับขบวนไปพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหักลงมานำกันเบิด
ต้นนี้เนาะ
สามฝัก หักออกรถ เป็นฝักหนึ่ง
แต่มือก็แหลเนาะ เสือ
มือแหลเลย
ขนาดจับฝักเขามือยัง
จับฝักมือแหลเลย
กินไปแข้วสิบ่แหลบ่
ทำกินบักหว้าล่ะพี่น้อง
<laughs> ออกสี แต่สีก็สีธรรมชาติหรอกเนาะ
สีธรรมชาติ
มีพิษมีภัยดอกค่ะ
ธรรมชาติ ตัวนี้บ่ทันออก ออกหมอย เดี๋ยวจ่งไปก่อน เดี๋ยวหักทีหลัง คือผมบอกพี่น้องถ้าตัวใดเพิ่นบ่มีไอ้นี่ เพิ่นสิบ่มีเม็ดเนาะ ตัวใดบ่มีหมอย
เห็ดบ่มี
ภาษาไทยเอิ้นอีหยังดอกผมลืม ผมก็เลยอันหมอยกับโพด
ผลข้าวโพด
คนบ่ เอิ้นหยังเนาะพี่น้องเคยบอกอยู่ว่าเอิ้นอีหยังดอก
หนวดบ่
หนวดบ่แม่นบ่ บ่หนวดกับหมอยนี่ละ
อ่ะ เดี๋ยวให้ว่าเสิร์ฟแกะผักอ่อนเบิ่ง
เปลือกมันก็แดงๆเนาะ
โอ
ฟักบอล้
ยกำลังพอดี
ต้มแจ่วพี่น้อง
กำลังพอดีแจ่วพอดีกินเลยค่ะนี่
พอดีแจ่วเลย
ผัด
เนาะผัดน้ำมันหอยหรือว่าไปต้มแจ่วป่นเนาะ
นึ่งใส่ปลา ผัดหมูก็ได้ค่ะ
ผัดผักรวมเฮ้ยถึงพี่น้อง
แจ่วน้ำพริกกะปิแม่น
กินได้ถ้ามันแก่ก็แก่แล้ว
แม่นค่ะ
ถ้าเพิ่นสิพี่น้องก็ว่าฟักคือบ่เป็นสีขาวเนาะเม็ดคือบ่เป็นสีม่วง พุ่นละเพิ่นแก่เพิ่นจังสิออกเป็นสีนั่นเนาะตัวนี้มันอ่อนอยู่
แม่นจ้ะ
หักเสร็จเรียบร้อยเด้อครับผม แต่ก็เหลือเป็นบางต้นที่บ่ทันได้หักเพราะว่า รอเบิ่งก่อน นี่ครับจังตั้งต้นนี้ นี่ครับเพราะว่าเหลือสองฝักอยู่แต่ถ้าเบิ่งว่า ฝักใดเพิ่นสิสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เนาะ นี่จักซี่คือเฮาฮู้แล้วนี่ ฮู้แล้วว่าฝักนี้สมบูรณ์ก็หักฝักล่างออก นี่ครับ หญ้าก็ถอนเรียบร้อยเด้อครับเป็นบางแถว ทางนี้ถอนหญ้าแล้วให้น้ำแล้ว พี่น้องถ้าเบิ่งความแตกต่างเด้อครับผมว่าฝักเพิ่นสิใหญ่ปานใดเนาะ นี่เหลือหญ้าอยู่ 2-3 แถวบ่ทันได้ถอนเดี๋ยวมาถอนครับถอนบ่ยาก นี่ตอนนี้ก็ถอนไปเมื่อตะกี้นี่ หักข้าวโพดแล้วก็มาถอน สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือลมเลยครับข้าวโพดนี่ ปลูกข้าวโพดหน้านี้ย่านแต่ลมอย่างเดียว ม่วงพี่น้องผู้ใดอยากมาเก็บเอาเด้อครับนี่ เบิ่งหน่วยเพิ่น พู้นน่ะ3 หน่วยโลพี่น้อง มะม่วงแก้วขมิ้น พู้น พุ่มบักหน่วยนี่4หน่วยโอ้4-5หน่วยหน่วยใหญ่แฮง พู้น เป็นหน่วยอยู่หาเทื่อเด้อครับผมนี่รุ่นแรกเก็บกินไปเบิดแล้ว ตัวนี้รุ่นที่2เลยครับนี่คือหน่วยระยงระเยงรุ่น2นี่ เก็บไปหลายละนี่รุ่นที่2เพิ่น นี่ครับ อันนี้รุ่น3นี่รุ่น3แล้วนี่รุ่น4ครับนี่ นี่มีรุ่น4ใช่แล้วรุ่น5เพิ่นน้อยๆอยู่ รุ่น5ก็มีนี่ครับนี่ รุ่น5รุ่น6พุ่นละนี่ หน่วยเต็มเลยครับถึงๆก็มี หลายแห้ง ทั้งนี้ไงหน่วยหลายแห้งนี่ทั้งป่าข้าวโพดนี่ เบิ่งสิ นี่แต่บักม่วงเลย ต้องรอให้เพิ่นแก่ๆจักหน่อยเก็บไปกินแซ่บครับเนื้อข้างในสีเหลืองงาม เหลืองขมิ้น หน่วยเสื่องอยู่พี่น้องมึง พ่วงเป็นพ่วง ปลูกคุ้มแห้งพี่น้องปลูกบักม่วงกันพี่ หน่วยเพิ่นพี่ เสื่องอยู่พี่ ก็บ่ค่อยได้เก็บไปกินปานใดเด้อครับผม เดี๋ยวปอกข้าวโพดอ่อนจักหน่อยพี่น้อง ไปกินไปผัดไปต้มไปแกงได้ครับนี่
จ้า
ต้มแจ่วกับป่น ผัดใส่หมูก็ได้ผัดน้ำมันหอยซื่อๆก็ได้ กับว่าเพิ่นสิบ่มีเม็ดนะครับเพิ่นมีอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าฝักเพิ่นน้อยนะความหมายคือว่าเอาไว้สองฝักนี่ฝักเพิ่นสิน้อยเนาะ เฮาก็เลยเลือกออก
สีงามเนาะ
เบิ่งสีงามอยู่
ผักอ่อนเพิ่นค่ะพี่น้อง
ก็แล้วแต่บางส่วนเนาะบางส่วนเพิ่นก็บ่หักออกดอก
จ้าสาวจิ๋มก็สิเอาไปต้มแจ่วเนาะค่ะ ต้มแจ่วน้ำพริกกะปินี่เข้ากัน
แม่นครับเข้ากันแฮง
แจ่วป่นแจ่วหยังได้ใส่หนึ่งปลาก็ได้ค่ะ
ทอดปลาทูเนาะปลาทูทอดน้ำพริกกะปิ
นี่ค่ะ
สีงามเนาะ ออกสีม่วงๆ
ลวกแจ่วต้มแจ่วเนาะค่ะ บ่แม่นน้อยๆได้นี่แก่เบิดนี่
เดี๋ยวจักหน่อยครับ เข้ามาไปงัวล่ะ ไปเดี๋ยว เข้าบ้านพี่น้อง
จ้า
เมื่อยแล้วครับผม <laughs> เฮ็ดงานแต่เช้า
นี่มื้อนี้บ่แดดแฮงเนาะ
แม่นครับแต่เพิ่นบ่ค่อยแดด
จ้าแล้วก็บดคือจังฝนสิตก
เบิ่งมือพี่น้องนี่ เหลียเลยจับกระโพดเนาะมือเหลียเลยนี่ เหลียย้อนกระโพดได้บ่ได้เหลียย้อนหยังได้นี่ ไปแล้วเข้าบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจ
จ้า
ครับผมครับพี่น้องก็ไปเฮ็ดตามได้นะครับผม
ค่ะ
ก็สามารถไปเฮ็ดตามได้เฮ็ดเบิ่งดีบ่ดีก็จังว่ากันเนาะ เพื่อประสบผลสำเร็จพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ